สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ ไอ้ช่วงเช้านี้เนาะค่ะ ช่วงเช้าสายจักหน่อยจ้า มีแนวมาเซอร์ไพรส์พี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้ว่าจะพาไปเบิ่งจ้าว่าไอ้ธุรกิจชนิดหนึ่งเนาะค่ะ ของทีมงานแสงทองฟินแลนด์จ้ะพี่น้อง ธุรกิจชนิดหนึ่งเนาะค่ะ ของใครไปชมกันเลยจ้า อันนี้เนาะค่ะ อันนี้อยู่หน้าบ้านแม่ต้อยเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
ข่อยเอาสอบลงรถ
นี่คือหน้าบ้านแม่ต้อยค่ะ ผู้ใดมาเฮ็ดอิหยังเนาะจ้าไปรับชมกันเลยจ้า
ขั้วใหญ่เดี๋ยวก็ซื้อ
เพิ่นค่ะ เพิ่นกำลังเตรียมการอยู่จ้า
แนวลูกน้องก็มีเนาะขุดมัน
ธุรกิจของไผเนาะค่ะเดี๋ยว
เที่ยวซื้ออยู่หัน
มารับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเตรียมร้านพี่น้อง
จ๊ะเอ๋ อันนี้เนาะค่ะ
ไม่มาถ่ายเอาเด้อ
เตรียมร้าน
เพิ่น
จะไปลงคลิปเด้อ
ธุรกิจของน้องแมนค่ะ
มึงมาถ่ายเอาเฮียน
เพิ่นกำลังเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะ มาเบิ่งกันพี่น้อง เพิ่นจะเปิดร้านค่ะ
เฮียนห่างกู
สวัสดีจ้าช่างน้อย
สวัสดีครับมาซอยดอกแม่นเปิดร้านพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันครับผม
ค่ะ จ้า ไอ้น้องแมนเนาะค่ะ เพิ่นมีธุรกิจชนิดหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นมาเปิดร้านอยู่หน้าบ้านแม่ต้อยค่ะ
ธุรกิจเสริมพี่น้องหลังจากกันบอสเพิ่นปิดโรงไว้อาชีพเสริม
ค่ะ ค่ะ อาชีพเสริมของน้องแมน อันที่จริงเนาะค่ะ น้องแมนเพิ่นเฮ็ดซุปีเด้ค่ะนี่ ไอ้เวลาว่างค่ะ เพิ่น เพิ่นขายซุปีค่ะ เวลาว่างเพิ่นเพิ่นก็จะมาเฮ็ด
มีเวลาว่าง
เปิดร้านขายค่ะ บ้านอันตรงนี้เนาะค่ะ มันเหมาะจ้ะพี่น้อง เหมาะแก่การค้าขายเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นทางเข้าหมู่บ้านจ้ะ คนเห็นมองเห็นได้ง่ายค่ะ
ถ้ามีแนวเห็นเขาพยายาม
อืม นี่ค่ะ ผู้มาซอยจ้ะพี่น้อง ต่างคนต่างมาซอยค่ะ แนมเห็นก็มาซอยมาส่องเบิ่งเพิ่นเนาะค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน
นี่ค่ะรอบบ้านแม่ต้อยจ้า อีกด้านนี้เนาะค่ะ หน้าบ้านอิหล่าบ้านนาชาแนลจ้า สามีกำลังไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง เพิ่นจะไปเฮ็ดคอนกรีตอีกเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นกำลังอั่นเตรียมรถอั่นลากเนาะค่ะ เอารถไถขึ้นเทรลเลอร์ไปเฮ็ดคอนกรีตค่ะ อันนี้ก็บ้านบ้านยายยายนางค่ะ เพื่อนบ้านเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปสอบถามกันว่าน้องแม่นเพิ่นขายอิหยังจ้ะ ไปเบิ่ง มีน้ำแข็งใส
มึงได้ให้
ตัวเบิร์ดขายดีได้อครับเบิร์ดแซ่บ
สวยดีเออถ่ายกินกันได้เห็นโอ้ยอยู่อยู่
อืม อ่า อันน้องแม่นขายอิหยังค่ะ
ขายน้ำแข็งไหน ว่าปลาหมึกย่างติดไปไปแล้ว
<laughs> ใช่ละ
ตามป้ายแล้วตามป้ายแล้วครับเนี่ย
พรุ่งนี้ถึงจะขายปลาหมึกย่างแล้วก็จะมีขายไข่ไก่
อ๋อ จ้ะ จ้า
ไข่ไก่แล้วก็ทิป ไข่ไก่แผงละแปดสิบบาทสองแผงร้อยห้าสิบ
สามแผงเนี่ย
จ้า
สามแผงสองร้อย
เออเอาสามแผงดีกว่า
ฮะ
กันเอง
กันเอง
บ่หมดง่าย
โอ้สามแผงสองร้อยจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ
จะกำลังรอไข่อยู่
ค่ะ นี่คือ
รอไข่ไข่
ทุเรียนเขามาส่ง
นี่คือธุรกิจของน้องแม่นเนาะจ้า
ไข่กำลังมา
แล้วว่าเราไม่ได้ต่อย
แต่ว่าเด้อ
เพิ่นขายดิบขายดีสุปีค่ะ
ร่วมนะ
เพราะว่าน้ำจิ้ม
แต่ว่าว่าเด้อบาท
น้ำจิ้มเพิ่นเฮ็ดรสเด็ด
เปิดร้านขายอะไรครับ
ไงท้องเจ้าสิไปบอกแล้ว
ค่ะ
ขายหลายอย่างน้ำแข็งใส
ฟังจักแต่พอเรามาฟังแค่นึงล่ะบอกว่า
ฮะ
น้ำแข็งใสน้องแมนธีรยุทธ์
ไข่เน่า
บ่จ้านั่น
เลยมีไงตัว
ปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่างน้ำแข็งใส
โมเขาเจ้าบอกเบิดอยู่วัดนั่น
มื้อนี้มื้อนี้เพิ่นอันจะเฮ็ดน้ำแข็งใส
เน่า
ว่าอยากกินน้ำแข็งใสอยากกินน้ำแข็ง
แจก
ยายไข่เน่า
คุณนี่บอกเนาะ
มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดน้ำแข็งใสแจกมาเอาเด้อ
เออเออเออนี่ต่อยบ่
ไปซื้อลุกลุกลุกประจำรถซื้อ
น้องแม่นหมอลำหนิง
น้องแมนน้องแมน
หมอลำหนิงเนี่ยเนาะ
บ่แม่นบ่
หมอลำ
หมอลำจริง
หมอลำหนิงเพิ่นเลี้ยง
ก็บ่แม่น
หมอลำหนิงธินกรเพิ่นเหมาเหมาแจก
ธินกรเพิ่นเหมา
เมาคนที่เมา
บ้านเฮาครับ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 
ร้อยถ้วย
ลอยถ้วย <laughs>
แฟนกับออสเตรเลีย
ประกาศมันก็รู้ที่เหรอ
อ๋อ
เมาได้ถ้วย
ฮะ
เมื่อนั้นเราก็มารอขายอยู่ข่อย
ดิ เมาได้ถ้วยมาเอาไปเอาไปก่อน
เป็ดกะเน่า
<laughs>
มันเมาถ้วยดิ
ไข่ไก่กะเน่า
อันนี้เนาะค่ะน้องแม่นเพิ่นว่า
แมน เขาเจ้าเมาถ้วย
ของถวยป่ะ
ไก่ว่าเอาไก่
เมาถ้วย
เป็ดกับเน่า
<laughs> อันนี้เนาะค่ะมื้อนี้จ้าพี่น้อง
เน่า
ไอ้
เน่าเป็ดกับไข่เน่าเป็ดกับเน่าเป็ดไก่
น้องแม่นเพิ่นประเดิมร้านเนาะค่ะไอ้
เดินร้าน
กับเน่า
พี่หนิงธินกรเนาะค่ะ
เอามาลุกถือมันไม่ตัว
อามทำบุญไปด้วย
เดินแล้ววันแรกเดินแล้ววันแรก
ทำให้หนิงที่นครนะครับ
เพิ่น
กินกะหลายหน่วย
เพิ่นเหมาค่ะ เพิ่นเหมาจะทำบุญค่ะหนึ่งร้อยถ้วยจ้ะพี่น้องน้ำแข็งใสจ้าหนึ่งร้อยถ้วยเนาะค่ะ
เออนั่นล่ะย่าว่าเอาขังไว้
คุณค่ะเพิ่นกำลังเตรียมการอยู่ค่ะ
ป่าเต้นมันก็มีอยู่เต้นแม่นผ่าน
ผู้ใดอยู่ใกล้เนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้จ้ากะ
อันนั้น ผ่าป้ายมาล่ำโตน
มารับบริจาคได้เนาะค่ะ มารับ
ว่าอยู่ก็
เออเดี๋ยวป้ามาเริ่มมา
น้ำแข็งใสฟรีได้เนาะค่ะอยู่ที่ซุ้มขายของ
ไม่ได้เต้นเลยก็เอา
ว่าแล้วก็มาขันทั้งขางเนาะย่าว่าขันทั้งขางแล้วก็เอาไม้ขับไว้จังสันนะแป้แม่น
น้องแม่นเนาะจ้า น้ำแข็งใสร้อยถ้วยได้อพี่น้องมื้อนี้ค่ะ
นี่นี่เอามาขันทั้งขางนี่
เนี่ยถ้าเดี๋ยวได้เด้อ
<laughs>
สร้างน้อยจองเด้อสามถ้วย
นับคนดิ อันในครอบครัวนับจีมีจักคน
ลูกไส้ลูกไส้กินไม่ได้ลูกไส้ไข่พอกินแห้ง
ว่านี่ก็สามถ้วยเด้อที
<laughs> ปวดเฮียนเฮียนยายเท่าไหร่เฮียนยาย
สามคน สาม อย่าทำคนมึงละ
ไป
ห้า
เฮียนอีหลาบ้านหน้าหก
หก หาพ่อแม่นบอก นับเบิ้งว่าหาคนเด้อ
หก
นับไม่มีใหญ่ว่าไงคน
เฮียนน้องเมื่อหกเด้อจ้าหกถ้วย
หาคนพ่อแม่น
จองแล้วค่ะ
อ่า
อันเฮือนสร้างหน่อยเนาะค่ะสามถ้วยไอ้ลูกชายหลาเพิ่นกินบ่ได้ค่ะ เพิ่นอันชิงโฮมค่ะ
กาแฟราคานะครับ
โอ้กาแฟ
กาแฟกาแฟดีดีได้พี่น้อง
กาแฟก็ขายหน้าร้านค่ะ
กาแฟในตาที่น้องแม่นขายพี่น้องดีนะครับผม
แฟนาริตะนะครับ
เพราะว่าสร้างหน่อยร่องแล้ว ผู้ใดบ่ขี่นี่พี่น้องว่าซื่อๆนี่กินแล้วขี่ดีครับผมนี่อีหลี
ค่ะ
กินปั๊บเขาของน้ำปั๊บเลย
อีหลีค่ะ
แม่นเพราะว่าสร้างหน่อยเย็บขาเพราะ
อีหลี
โอ้ยว่าสั่นนั่งหมด
นั่งนะนี่ อีหลี
นั่งหมดโอ้ยว่าสั่น
อาการเป็นจังไดค่ะ เมื่อยบ่คันขี่ดูเมื่อยบ่
บ่กินแล้วมันมันบ่คือว่าเขาขี่มันแบบเขาบ่กินเขาขี่เมื่อยบ่กินกาแฟไปแล้วสิขี่แบบบ่เมื่อยนะครับ แล้วกาใจบ่สั่นครับผมนี่กาแฟน้องแมนธีรยุทธ์นี่กินแล้
อ๋อ
แม่นะ
วดี
ผู้ใดที่กิน
นาริตะ
มันสิครับมันสิครับสารพิษออกเนาะนี่เนาะ
เป็นอันว่า ไผกินกาแฟบ่เคยได้นั่นก็จะกินได้แม่นบ่
แม่แม่ผู้ใดกินกาแฟแล้วมันสิเมื่อยเป็นใจสั่นนั่นบ่
เออมันมันสิครับมันสารพิษออก้ได้นี่
โอ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยบอกกาแฟนาริตานี่
ผมขับสารพิษ
กินแล้วใจบ่สั่นนะครับผมนี่
ทำให้เรา กินน้อยลงไม่ไม่ให้หิว
ครับ
อ๋อ
นี่ครับสร้างหน่อยหุ่นกำลังดีครับพี่น้องพี่น้อง
อ๋ออ๋อแม่นแม่นค่ะเบิ่งเบิ่งพุงเพิ่นเนาะค่ะสังเกต
สร้างหน่อยกินละสี่หาซ้อนพี่น้อง
แต่ความพุ่งมันออกได้ยังพุ่งยุบแล้ว
สังเกตเบิ่งพุงเพิ่นค่ะ
ตะกี้พุ่งหัวนะครับผมนี่วันนี้พุ่งเหรอครับผม
แม่นค่ะ
เดี๋ยวให้นายถึงกินนี่ดอก
อันนี้อันนี้อิลีครับผมเนี่ยอันนี้ว่าแม่นหนามาเลยครับนี่อันนี้เรื่องจริงครับผมกาแฟนาริตะ
<laughs> ค่ะ อันนี้คือ ค่ะ
อิลีลองมือเลยพี่น้องเด้อ
สร้างหน่อย สร้างหน่อยเพิ่นทดสอบเองค่ะ
โปรให้ได้ครับโปรเด็ดโปรให้ได้นะครับ
กล่องละสองร้อยเก้าสิบบาท
ครับผม
สามกล่องแปดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับ
สองร้อย
ครับ
ส่งฟรีปลายทาง
ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง
ปลายทางมีอยู่บ่
ปลายทางมันมีครับมัน
บ่ทันมี
ขาวมันยาก
อ๋อ
เราคนปรุงมาแล้วเขาจะมารับของเขาจะตีกันมาเขาเสียค่าปรุงกันนะ
ที่หมุนก็ไม่ยังบัด
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะมีมีมีแต่แบบโอนเนาะค่ะ
ต่ำยานั่น
มีแต่แบบโอนจ้ะน้องแม่นเข้าไปในเพจเพิ่นได้เนาะค่ะ แม่นแมนธีรยุทธ
เหยียบปลั๊กไฟได้แต่ หมุนเขามาหยังหนอ
ค่ะ
สุดยอดสุดยอด
นี่ก็คือเนาะค่ะ บรรยากาศในการเตรียมเตรียมร้านเนาะค่ะ เตรียมร้านขายของของน้องแม่นค่ะ เป็นอาชีพเสริมค่ะ น้องแม่นเป็นคนขยันจ้ะพี่น้อง ไอ้แต่บ่ทันน่ะมีโควิดอิหยังเนาะค่ะ เพิ่นมาบ้านช่วงนี้ค่ะ เพิ่นก็เปิดร้านขายซุปีค่ะ
ปลาหมึกเขาแซ่บแซ่บเลยพี่น้องปลาหมึก
ไอ้ปลา แม่นปลาหมึกย่างนี่ค่ะขายดิบขายดีซุปีค่ะ
ปลาหมึกแซ่บแซ่บ
บัดมีปีนี้เพิ่นเสริมน้ำแข็งใสแล้วก็เพิ่นก็ขายกาแฟหลายหลายอย่างค่ะ เพิ่นขายน้องแมนเป็นเด็กผู้ชายที่ขยันมากๆค่ะ ขยันทำมาหากินหาหาด้วยหา
ไปหันบ่ได้มาทางพี่
เงินด้วยตนเองเนาะค่ะ หาเงินใช้ด้วยตนเองค่ะ จั่งใดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะอิหล่าบ้านนาแล้วก็ช่องน้องแม่นนำเนาะค่ะ
เรื่องเสือ
แล้วก็สร้างสร้างหน่อยพาเพลินนำเนาะค่ะ ในคลิปนี้ค่ะก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะจ้า
ว่าจังไหนผู้ใหญ่
ไอ้ไก่บ้านเขาเขาเจ้าขาย่เสียงเสียงมาก
สวัสดีคะ
อัน
เออ
ใคร
เมื่อยบอกเมื่อยหา
แม่บ้านบนกันมันหน่วยใหญ่เนาะแม่นแผงละร้อยแผงละร้อย
มันรัวมากมันเบื่อร่วมเขาเจ้ามาจากฟาร์ม
มันมันบ่แม่นรวม อ่ะ
เขาเจ้าลงเหมือนขายลงเรื่องทุกหน่วยนะ
อืม
แล้วแต่เบอร์เบอร์น้อยเบอร์ใหญ่
ไม่มีไปรับหรือเนี่ย
เขาเจ้าการอันอยู่บ้านลำสางนี่เขาเจ้าก็เอามาขาย
ยังไง
เจ้าบ่ได้
หาเจ็ดสิบ